ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ผม Mr.morgan มาอยู่ที่นี่จังหวัด อุตรดิตถ์ครับอยู่อำเภอตรอนซึ่งผมว่าน่าจะมาจากเมกะทรอน <laughs> ไม่ใช่
ตลอด
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับคุณชา
ครับ
สวัสดีครับ
คริตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ คือเรามายืนอยู่ที่ กระชังปลา
กระชัง กระชังตรงนี้เป็นน้ำน่านใช่ไหม
แม่น้ำน่านครับ
น่านไงน่านไงน่านไง
น่านไง
เป็น
เอาละ
คุณชาคริตชูทองนี่เขาเป็นเจ้าของกระชังนี้เป็นแม่โจ้รุ่น 61
เอ็ด
อืม
ครับผม
สาขา
ประมง
ประมง
อืม
อาจารย์นี่โคนมโคเนื้อ
59โค
59โคใช่ไหมผมนี่58ภูมิทัศน์
ครับ
เออ
วันนี้เราเนี่ยไปเล่นดนตรีในถ้ำ
ในนา
ในนา
ในสวนทุเรียน
เสือทุเรียนบนต้นมังคุด
มันต้นมังคุดมาแล้ว
วันนี้มาในน้ำ
สวนยางวันนี้ไม่เอาในน้ำดีกว่านะยืนบนขอบดีกว่า
นี่เป็นอควาแมนเลยนะเนี่ยวันนี้
จะลงไปเนี่ยเป็นเรื่อง บรรยากาศวันนี้อากาศกำลังดีนะอาจารย์
ครับโอ้โหกำลังดีเลยตอนเช้าหนาวนิดหน่อยตอนนี้ก็อุ่นๆแต่มีน้ำด้วยรู้สึกดีมาก
ครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนชีวิตลูกแม่โจ้หลังจากเรียนจบไปแล้วมาทำงาน
อืม
มาสร้างกิจการของตัวเองและวันนี้ถือว่า เรามาฉลองได้ไหมอาจารย์แบบนี้
ก็ได้แหละแต่เราต้องจับปลาก่อนด้วยไงคือเป็นการได้ฉลองแบบ มาถึงที่เลยอะฉลองมาถึงที่ผมว่ามันจะดีกว่าแบบนัดไปที่ร้านแล้วนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปเลี้ยงที่ร้านนี้ร้านนี้มันก็รู้สึก
อีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามาเห็น
มาถึงนี่ก็คือต้อง
เอ้ยเอามาเดี๋ยวพี่ตักเองตัก
กินปลาที่กระชัง
มาตักเองมาดูเองแล้วมารู้ว่า เออเลี้ยงปลาแบบนี้เลี้ยงเท่ายังไงแบบไหนปลามถึงได้ไซส์นี้ไซส์นี้เราถึงเวลาเรากินอ่ะ มันจะได้มากกว่าสิ่งที่กินอ่ะ
ได้รู้ที่มาที่ไป
ใช่รู้ที่มาที่ไป
และได้รู้เรื่องราวชีวิตของเขาด้วย
ใช่ได้รู้ว่าเออน้องมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้โอ้โหกิจการใหญ่โตยังไง
นะครับ
ครับผม
เรื่องราวชีวิตของ คนเลี้ยงปลา
อืม
เราก็ต้องฉลองกันหน่อยนะอาจารย์
ใช่
สักเพลงไหม
สัก
โอเค
เราต้องมาฉลองอยู่แล้ว แม่โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมันคืองานฉลอง แม่โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมันคือการประลอง น้ำเราแม่โจ้ใหญ่โตมานานนักสิ่งที่รักเขียวขาวเหลืองเป็นมิ่งขวัญ เราชนะทุกคราวเมื่อเข้าประชัน เกียรติคุณลือลั่นก้องน้ำระบือ แม่โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมั่นคืองานฉลอง แม่ โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมั่นคือการประลอง น้ำเราแม่โจ้ใหญ่โตมานานนักสิ่งที่รักเขียวขาวเหลืองเป็นมิ่งขวัญ เราชนะทุกคราวที่เข้าประชัน เกียรติคุณลือลั่นก้องน้ำระบือ เกียรติคุณลือลั่นก้องน้ำระบือ อ่ะว่าแล้วก็โดดไปจับปลากัน
ตัวใครตัวมันนะ
ตัวใครตัวมันแล้วครับคนละตัวคนละตัวกันแล้วก็ไปฉลองกัน
คุณผู้ชม ผมไปจับปลาก่อนดีกว่าคุณผู้ชม ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบายเย้
ครับ